ข่าวด่วนนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ภรรยาของป๋าอำนาจอย่างคุณป้าลำพันธ์เหลาหยง ได้ออกมาเปิดเผยนิสัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมบอกลูกๆหลานๆดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับ เห็นด้วยกับคุณป้าลำพันธ์กันอย่างถล่มทลาย เมื่อคุณป้าได้ออกมาโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรูปนี้เลยนะครับ พร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า ความรับผิดชอบสูง ความกตัญญูเป็นเลิศ คนฮักคนหอม อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักของทุกคน จำไว้เด้อรีย่าเด้อ ดูพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างนะลูก คนจะเจริญไปหน้า นี่คือข้อความกับทุกคนที่ทางด้านคุณป้าลำพันธ์เหลาโยงครับ ภรรยาของป๋าอำนาจ ได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆ แล้วก็ทัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับสุดๆนะครับ หลังจากที่คุณป้าลำพันธ์เหลาหยงได้โพสต์เอาไว้ หลายคนก็ไปกดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ ตั้งแต่คำแรกเลยครับทุกคนความรับผิดชอบสูง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพิสูจน์นะครับมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างไม่เคยขาดตกบกพร่องนะครับ ไม่เคยขาด ไม่เคยลา ไม่เคยมาสายครับทุกคน รับผิดชอบในทุกๆหน้าที่ได้ดีเสมอมาครับ จนทางด้านบอสโจยูมินเนี่ยได้ออกมาชื่นชมว่าหนูทำได้ดีในทุกๆโปรเจกต์นั่นเองครับทุกคน และนี่คือสิ่งที่น้องเป็นมาตั้งแต่เข้าวงการเลยนะครับ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงมากๆ อย่างเช่นพี่ป๋อมแปมอธิพรเนาะทุกคนได้ออกมาเล่าความรู้สึกให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ฟังกันว่าเคยได้มีโอกาสขึ้นไปบนรถตู้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือน้องเนี่ยชวนขึ้นไปนะครับปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆครับทุกคน มีการวางแผนในการเดินทางต่างๆ มีการวางแผนว่าจะทำอะไรในวันนี้บ้างนะครับ ซึ่งเป็นความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ ทุกคนลองไปย้อนฟังดูได้จากคลิปของน้องป๋อมแปมอธิพรที่เคยออกมาชื่นชมในความรับผิดชอบวินัยในการทำงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก็ถือว่าน้องเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับวงการหมอลำนะครับทุกคนต่อมานะครับ ความกตัญญูเป็นเลิศ โอ้โห ข้อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีสัญลักษณ์ของความกตัญญูอยู่แล้วนะครับทุกคนตั้งแต่น้องเป็นเด็กเลยนะครับ หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวครับทุกคนหาเงินค่าเทอม เพื่อที่จะส่งน้องเรียนนะครับ นี่คือสิ่งที่น้องเป็นมาตั้งแต่แรกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าความกตัญญูไม่ต้องพูดถึงเลย มันอยู่กับคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วเนาะทุกคน คือมิมข่าวกระแสไม่จำเป็นจะต้องอธิบาย เพราะว่าทุกคนก็รู้เป็นอย่างดีแล้วในความกตัญญูของน้องนะครับ คนฮักคนหอม คือเรื่องคนฮักคนหอมเนี่ย ศิลปินทุกคนสามารถมีได้ แต่จะทำยังไงให้คนฮักคนหอมยาวนานที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือผลลัพธ์ในการที่คุณป้าลำพันธ์เขาได้โพสต์เนี่ยทุกอย่างมันคือผลลัพธ์หมดเลยนะครับเหมือนจะเป็นความรับผิดชอบ ความกตัญญู ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน นี่แหละครับทุกคนมันก็เลยทำให้คนฮักคนหอม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนมาถึงปัจจุบันนี้ ยาวนานมาถึง สอง ปีกว่าๆ เอฟ ซี แฟนคลับยังรัก แล้วก็เหนียวแน่นขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับทุกคนเนาะ คุณป้าลำพันธ์เหลาหยงยังได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าจำไว้เด้อลีย่าดูพี่อุ๋งอิงเป็นตัวอย่างนะลูกคนจะเจริญไปหน้านั่นเองครับทุกคนโอ้โหนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้หลักผู้ใหญ่ครับทุกคนที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะแล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินเลยที่โอ้โหเรียกได้ว่าเอาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆหลานๆของตัวเองอ่ะคือเป็นอะไรที่ขนลุกมากๆนะครับแล้วอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทุกคนให้กับครอบครัวสาวน้อยอย่างเดียวน้องเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนทั่วประเทศเลยจะสังเกตได้ว่าศิลปินหลายคนเนี่ยมีอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลแล้วก็กล้าจะออกมาสู้ชีวิตเพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงชีพของตัวเองนั่นเองครับก็ถือว่าน้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนจริงๆครับเนาะวันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนและทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณป้าลำพันธ์เนี่ยก็เป็นภรรยาของป๋าอำนาจคือ นานๆทีครับจะออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสักทีหนึ่งเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็โอ้โหเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวมากๆนะครับวันนี้นะก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนโดยเฉพาะแม่อุมาพรนะครับแม่อุมาพรจะส่งข้อมูลมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสตลอดเลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทุกคนก็มีโอกาสได้อ่านแล้วรู้สึกดีมากๆเลยความรับผิดชอบสูงความกตัญญูเป็นเลิศคนฮักคนหอมอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของทุกคนนี่คือสิ่งที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ขอให้น้องรักษาความดีแบบนี้ไปตลอดกันแล้วกันนะครับทีนี้ทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงเนาะสำหรับการโหวตไทยรัฐอวอร์ดฝากทุกคนไปโหวตฟรีนิดนึงครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะตัวนี้เดี๋ยวอิมข่าวกระแสจะทิ้งคลิปนะครับวิธีการโหวตแล้วกันเนาะให้ทุกคนเข้าไปโหวตการท้ายคลิปนี้นะครับทุกคนกับไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ครับก็ถือว่ามีโหวตฟรีด้วยก็อยากให้ทุกคนไปโหวตฟรีกันนั่นแหละไม่อยากให้เสียเงินกันเนาะทุกคนเพื่อให้อิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปสู่รอบลึกๆนั่นเองครับจากคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ
เรียกได้ว่าเช้านี้นะครับหลายคนสอบถามมันเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับสำหรับวิธีการโหวตฟรีให้กับศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบนะครับหลังมีชื่อเข้าชิงรางวัลไทยรัฐอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่เข้าไปในเว็บไซต์ไทยรัฐเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ติดปัญหาอะไรนะครับส่วนพ่อๆแม่ๆที่ไปเจอลิงก์นะครับตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็อยากจะโหวตให้ศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับวันนี้จะมาสอนแบบฉบับเข้าใจง่ายตามสไตล์ของอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็แล้วกันเนาะเพราะว่าหลายคนคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยว่าอยากให้อุ้มอิ่มเนี่ยบอกวิธีการโหวตแบบฟรีๆหน่อยจะเข้าไปโหวตให้กับลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านใช่ไหมครับแน่นอนว่าคลิกไปที่ลิงก์เลยครับทุกคนอันดับแรกนะครับแล้วก็จะเข้ามาหน้าไทยรัฐอวอร์ด สอง พันยี่สิบห้า หน้านี้เลยครับทุกคนอ่าเราอย่าเพิ่งไปที่อื่นนะครับเราติ๊กไปที่เข้าร่วมโหวตนะครับหลังจากนั้นนะไทยรัฐก็จะเข้ามาหน้านี้ครับทุกคนก็จะมีขึ้นเป็นรูปของ Facebook นะครับแล้วก็ ไลน์ ให้เรากรอกเบอร์โทรต่างๆแต่สำหรับพ่อๆแม่ๆนะครับที่มี ไลน์ อยู่แล้วเราสามารถคลิกไปที่ Facebook หรือว่า ไลน์ ได้เลยนะครับในส่วนของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยเราจะติ๊กไปที่ตรง ไลน์ นะครับส่วนใครที่ลิงก์กับ Facebook ก็สามารถติ๊กไปที่ Facebook ได้เลยนะครับทีนี้เขาจะเข้ามาหน้านี้นะครับหลายคนก็งงนะว่าเอ๊ะต้องกรอกอีเมลกรอกชื่อที่อยู่อะไรหรือเปล่านะครับไม่จำเป็นครับทุกคนเราเข้ามาที่เข้าสู่ระบบโดยแอป ไลน์ นี่เลยนะครับทีนี้นะครับเขาก็จะลิงก์มาที่ ไลน์ ของเราแล้วก็เข้ามาเป็นเว็บไซต์ของไทยรัฐนะครับทุกคนก็จะเลื่อนมาดูนะครับอ่าเลื่อนมาเขาก็จะมีปักหมุดไว้ให้อยู่นะครับเป็นนี่เลยครับไทยรัฐอวอร์ดสองพันยี่สิบห้านะครับแล้วก็เข้าไปร่วมโหวตกันได้เลยครับรักใครเชียร์ใครครับทุกคนก็สนับสนุนคนนั้นนะครับหรือว่าอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับก็สามารถติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับอ่าอันอื่นเราอย่าเพิ่งไปเนาะอ่าเข้าไปที่เข้าร่วมโหวตนะครับนี่มีทั้งสิบสองสาขาครับทุกคนนะฮะทางด้านลูกทุ่งหมอลำแห่งปีเนี่ยจะอยู่ที่สิบสองนี่เลยนะครับ อ่านะครับทุกคนทุกคนก็ติ๊กไปตรงนี้นี่นะครับก็จะมีน้องไรอันโอ้โหคะแนนเยอะมาก น้องต้นข้าวสุปรียาอ่ามาอันดับสองเลยคือเขาจะให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะครับว่าตอนนี้ใครมีคะแนนเท่าไหร่แล้วนะครับแม่นกอันดับสามนี่เลยครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง นี่นะครับทุกคนเราก็เข้าไปโหวตฟรีได้เลยย้ำนะครับว่าโหวตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับทุกคนอย่าลืมกดยืนยันด้วยนะครับก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนก็คือหนึ่งวันได้ต่อหนึ่งโหวตครับทุกคนสำหรับโหวตฟรีนะครับ